หลังจากงานศพภรรยาสามีพาผู้หญิงคนใหม่ไปศาลด้วยกัน คิดว่าจะง่ายแค่ไหนกับการรับมรดกที่รออยู่ แต่เมื่อความจริงเปิดเผยในศาลทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวนี้จะทำให้คุณลุกขึ้นจากเก้าอี้ และถามตัวเองว่าจริงหรือแค่ภาพลวงตา อย่าพลาดคลิปนี้มีความลับที่ต้องฟังจนจบ เสียงลมพัดเบาๆผ่านลานวัดที่เงียบสงัด ภาพธูปควันบางลอยวนอยู่เหนือโลงศพ ผู้คนทยอยกลับไปทีละคน เหลือเพียงชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้ารูปถ่ายของภรรยา เขาไม่ได้ร้องไห้ เพียงมองด้วยสายตานิ่งเฉย ริมฝีปากกระตุกเล็กน้อย ก่อนจะหันหลังให้เมียผู้จากไป ในมือถือเอกสารฉบับหนึ่ง ใบมรณบัตร และหนังสือแต่งตั้งผู้รับมรดก เพียงไม่กี่วันหลังงานศพ เขาพาผู้หญิงคนหนึ่งไปที่ศาล หญิงสาวแต่งตัวดีใบหน้าดูสุขใจผิดกับบรรยากาศโศกเศร้า เธอคือคนรักใหม่ หรือบางคนเรียกว่ากิ๊ก ที่เขาคบซ้อนมาตลอดหลายปี ทุกอย่างจะเป็นของเรา เขากระซิบบอกเธอเบาๆขณะเดินขึ้นบันไดศาล มือที่กุมแน่นสื่อถึงความมั่นใจในชัยชนะ แต่เมื่อมาถึงห้องพิจารณาคดี ชายหนุ่มกลับพบว่ามีบุคคลปริศนาอีกคนรออยู่ในห้อง หญิงวัยกลางคนในชุดดำ ใบหน้าหม่นเศร้าแต่ดวงตาแน่วแน่ เธอลุกขึ้น ยื่นซองเอกสารให้ผู้พิพากษา พร้อมกล่าวเพียงว่า ขอให้พิจารณาหลักฐานชิ้นนี้ก่อนดำเนินการมรดก ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาหันมามองหญิงสาวข้างกาย ซึ่งตอนนี้ใบหน้าเริ่มซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ผู้พิพากษาเปิดเอกสารออกอ่าน สายตาเริ่มเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด ก่อนจะเงยหน้ามองเขาด้วยแววตาหนักแน่น มีหลักฐานบ่งชี้ว่า เสียงของผู้พิพากษากระแทกห้องเงียบสนิท ภรรยาผู้เสียชีวิตไม่ได้เสียชีวิตด้วยเหตุธรรมชาติ ชายหนุ่มนิ่งงัน ขณะหญิงปริศนายืนขึ้นอีกครั้ง เธอหยิบมือถือเปิดวิดีโอหนึ่งขึ้นมา เสียงในวิดีโอคือเสียงภรรยาที่ตายไปแล้ว ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าฉันไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว และถ้าคุณพาผู้หญิงคนนั้นมาเพื่อเอาทรัพย์สินของฉันไป ขอให้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อหน้าศาล ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อนกลับ ฝ่ามือเย็นเฉียบ เหงื่อเริ่มซึมเต็มหลังเสื้อสูท เสียงหัวเราะในวิดีโอจบลงอย่างเยือกเย็น ใบหน้าของผู้หญิงในวิดีโอมองตรงมาที่กล้อง เหมือนกำลังจ้องมาที่เขาในตอนนี้ เขาอยากลุกหนี แต่ขาไม่ยอมขยับ ทุกสายตาในห้องจับจ้องมาที่เขาเพียงคนเดียว ผู้พิพากษาวางเอกสารลงช้า ฮ่าฮ่า เสียงสั่นเครือเล็กน้อย เราจะดำเนินการไต่สวนเรื่องนี้อย่างละเอียด ชายหนุ่มรู้ดีว่าทุกอย่าง ไม่เป็นไปตามแผนอีกต่อไปแล้ว ชายหนุ่มพยายามฝืนยิ้ม แต่ริมฝีปากกลับสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก เขาหันไปหากิ๊กสาว แต่เธอกลับเบือนหน้าหนี ดวงตาหวาดหวั่นและเต็มไปด้วยความกลัว หญิงปริศนาเดินตรงเข้ามาใกล้ วางแฟลชไดรฟ์ลงบนโต๊ะต่อหน้าผู้พิพากษา ในนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด และบทสนทนาทั้งหมดที่ชายคนนี้ไม่คิดว่าจะถูกบันทึกไว้ ชายหนุ่มยืนนิ่ง เหมือนถูกสาปให้ขยับไม่ได้ ความเย็นเฉียบไหลผ่านกระดูกสันหลัง เมื่อภาพในจอปรากฏ คือช่วงเวลาที่เขาแอบใส่ยาบางอย่างลงในน้ำดื่มของภรรยา มุมกล้องชัดเจนเกินกว่าจะแก้ตัว เสียงในคลิปคือเสียงหัวเราะเยาะเย้ย เธอไม่มีวันรู้หรอก ว่าเธอกำลังจะตายด้วยน้ำมือของคนที่เธอรักที่สุด ศาลทั้งห้องเงียบกริบ ไม่มีใครหายใจแม้แต่คนเดียว ผู้พิพากษาพยักหน้าเบาๆก่อนจะกดปุ่มเรียกเจ้าหน้าที่ ประตูเปิดออก เจ้าหน้าที่ศาลสองคนเข้ามาล็อกแขนเขาทันที เขาดิ้น แต่ไม่มีทางหนีจากเงื้อมมือของกฎหมาย เสียงกรีดร้องของเขาดังขึ้น แต่ไร้ประโยชน์ ขณะถูกพาตัวออกจากห้องพิจารณาคดี หญิงปริศนาเดินมาหยุดที่หน้ากิ๊กสาว มองเธอด้วยแววตาสงบ เขาไม่ได้รักเธอหรอก เขารักแค่มรดก หญิงสาวนั้นตัวสั่น น้ำตาไหลออกมาเงียบ ฮ่าฮ่า เพราะเธอเพิ่งรู้ว่า เธอเองก็แค่เหยื่ออีกคนในเกมของปีศาจที่ชื่อว่า ความโลภ ขณะที่เจ้าหน้าที่พาชายหนุ่มออกจากห้อง เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง เขาหันกลับมามองครั้งสุดท้าย ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้นและไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ไม่มีใครมองต่อ แม้แต่กิ๊กสาวที่เขาเคยกอดแน่นเมื่อคืนก่อน เธอยืนก้มหน้า เหมือนอยากลบตัวเองไปจากตรงนั้น ในห้องศาล บรรยากาศยังคงตึงเครียด แต่กลับมีแสงสว่างบางอย่างลอดผ่านหน้าต่าง เหมือนความจริงที่เคยถูกซ่อน ได้พ้นจากเงามืดในที่สุด หญิงปริศนาเก็บของอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ก่อนจะเดินผ่านภาพถ่ายของภรรยาผู้ตาย เธอยกมือไหว้อย่างเคารพ น้ำตาคลอ เธอได้ความยุติธรรมแล้วนะ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร แต่ในวันนั้น เธอคือเสียงของความจริง คือคนที่ยืนหยัดแทนผู้ที่ไม่อาจพูดอะไรได้อีก ข้างนอกศาล เสียงนกเริ่มร้อง ใบไม้ปลิวตามลม และเงาของคนคนหนึ่ง หายไปในแสงเช้าของวันใหม่ หลังจากทุกอย่างจบลง ข่าวการจับกุมชายผู้เป็นสามีแพร่สะพัดไปทั่วเมือง หน้าหนังสือพิมพ์ขึ้นพาดหัวตัวโต ฆ่าภรรยาหวังมรดกแฟนใหม่ร่วมรู้เห็นหรือไม่ ชาวบ้านต่างพูดถึงเรื่องนี้ไม่หยุด ร้านน้ำชาหน้าวัดตลาดเช้า เต็มไปด้วยเสียงซุบซิบและสายตาตั้งคำถาม หญิงสาวคนรักใหม่ หายตัวไปหลังวันขึ้นศาล ไม่มีใครพบเธออีกเลย เหมือนเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง แต่บางคนเล่าว่า เธอกลับไปที่บ้านเก่าของภรรยาผู้ตาย ยืนอยู่นานหน้ากระจกเก่าๆบานหนึ่ง ก่อนจะร้องไห้และหายไปในความมืดของค่ำคืน หลายเดือนต่อมา บ้านหลังนั้นถูกขายทอดตลาด แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ เพราะชาวบ้านร่ำลือว่า ยามค่ำคืนมักมีเสียงร้องไห้เบาๆดังออกมาจากห้องนอนชั้นบน บางครั้ง เสียงนั้นจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะแผ่ว ฮ่าฮ่าที่ฟังดูไม่เหมือนมนุษย์เลยแม้แต่น้อย เรื่องราวที่เริ่มจากความโลภจบลงด้วยเงาของบาปที่ยังคงตามหลอกหลอน แม้ทุกคนจะจากไปแล้วก็ตาม ถ้าคุณต้องการสร้างตอนพิเศษต่อจากนี้เช่น ความลับของกระจกบานนั้น หรือเสียงในบ้านร้าง ก็บอกได้นะครับ จะช่วยขยายเรื่องให้เข้มข้นขึ้นได้อีก หลายปีผ่านไป บ้านหลังนั้นยังคงถูกปล่อยทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้แม้แต่เด็กในหมู่บ้าน สนามหญ้ารกชัฏ ประตูไม้ขึ้นเชื้อรา หน้าต่างที่เคยใสกลายเป็นกระจกฝ้ามีรอยแตกราวกับถูกทุบจากด้านใน คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งจากต่างจังหวัด ซึ่งไม่รู้เรื่องราวในอดีต ซื้อต่อบ้านหลังนี้ในราคาถูกเกินจริง เขาคิดว่านี่คือโอกาสดีในการเริ่มต้นใหม่ คืนแรกในบ้าน เขารู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่จากชั้นสอง แต่เมื่อเดินขึ้นไปก็ไม่พบอะไร นอกจากกระจกบานหนึ่งที่ดูไม่เข้ากับห้อง กรอบไม้สีดำสนิท บานกระจกสะท้อนเงาเพียงครึ่งเดียว อีกครึ่งเป็นเงามืด ที่มองอย่างไรก็ไม่ใช่เงาของเขา กลางดึก เขาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงร้องไห้จากห้องกระจก เสียงแผ่วๆเหมือนผู้หญิงกำลังเสียใจอย่างหนัก เขาค่อยๆเดินไป มือจับลูกบิดที่เย็นเฉียบ บานประตูเปิดออกช้าๆ พร้อมเสียงลมหายใจของใครบางคน ในกระจก เงาหญิงสาวปรากฏขึ้นชัดเจน เธอไม่ได้มองเขา แต่จ้องมองตรงไปที่อะไรบางอย่าง เบื้องหลังของเขาเอง ชายคนนั้นหันขวับกลับ แต่เบื้องหลังไม่มีใคร เขามองกลับไปยังกระจกอีกครั้ง เงาหญิงสาวนั้นยังคงยืนอยู่ ตอนนี้เธอหันหน้ามามองเขาเต็ม ฮ่าฮ่ารอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่มีชีวิต เงาหญิงสาวในกระจก เริ่มขยับช้า ฮ่าฮ่าริมฝีปากของเธอกระดิก เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา มีเพียงลมหายใจเย็นเฉียบ ที่พัดวูบผ่านต้นคอของเขา เขาถอยหลัง แต่สายตายังคงจับจ้องที่กระจก เงานั้นยังคงจ้องเขา ตอนนี้ยิ้มกว้างขึ้น แสงไฟในห้องเริ่มกระพริบ เสียงกระจกคลืดคลาด เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังบานกระจก พยายามออกมา ชายคนนั้นรีบวิ่งหนีออกจากห้อง หัวใจเต้นรัว เหงื่อไหลเต็มหลัง เสียงประตูปิดเองสนิททันที เขาไม่กล้าเข้าไปอีก แต่เสียงร้องไห้ไม่หยุด และทุกคืน เงาในกระจกจะกลับมา บางวันเงานั้นไม่ได้ยืนอยู่ในกระจก แต่มาอยู่ที่ปลายเตียงของเขาแทน หากคุณยังอยากให้เรื่องดำเนินต่อ ฉันสามารถเขียนตอนเงาที่ไม่ยอมจากไป หรือความลับของกระจกต้องสาปให้ได้ทันทีนะครับ แค่บอกฉัน เช้าวันถัดมา ชายคนนั้นรีบติดต่อพระในวัดใกล้บ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พระเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะเอ่ยเพียงว่า โยมบ้านหลังนั้นมีกรรมเก่าหนักมาก พระให้เขานำกระจกออกมาทำพิธี แต่เมื่อกลับไปที่ห้อง กระจกหายไป เขามองหาทุกซอกทุกมุม ทั้งในห้องใต้เตียงหลังตู้ ไม่มีแม้แต่รอยร้าวหรือฝุ่นกระจก แต่แทนที่ตรงนั้น คือกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่กลางพื้น ลายมือหวัดเขียนประโยคเดียว ฉันยังอยู่ที่นี่เพราะความจริงยังไม่หมด เขานิ่งอึ้ง ความกลัวกลายเป็นความสงสัย ความจริงอะไร ยังมีอะไรมากกว่าที่เขารู้ ในคืนนั้น เขาตัดสินใจเปิดตู้เก่าในห้องเก็บของ ที่ไม่มีใครแตะมาตั้งแต่ย้ายเข้า ภายในนั้น เขาพบกล่องไม้เล็กๆถูกพันด้วยเชือกเส้นแดง เมื่อแกะออก ข้างในคือจดหมายหลายฉบับ ลายมือของผู้หญิงคนหนึ่ง เล่าความทุกข์ความหวาดกลัว และความสงสัยว่ามีใครบางคนวางยาพิษเธอ ทุกฉบับลงท้ายว่า ถ้าฉันเป็นอะไรไปจงอย่าปล่อยให้เขาได้สิ่งที่เขาต้องการ ชายคนนั้นตัวชา มือสั่นระริก เงาที่คอยหลอกหลอนเขาทุกคืน คือเสียงสุดท้าย ของคนที่ไม่เคยได้รับความยุติธรรมอย่างแท้จริง หากคุณอยากให้เรื่องนี้จบลงด้วยการไถ่บาปการเปิดโปงหรือแม้แต่คำสาปที่ย้อนกลับบอกได้เลยครับ ฉันสามารถเขียนให้จบอย่างเข้มข้นหรือหักมุมได้ทันที ในเช้าวันต่อมา ชายคนนั้นเดินทางกลับไปยังวัด พร้อมกล่องไม้และจดหมายทุกฉบับในมือ เขาเล่าให้พระฟังด้วยน้ำตาคลอ ผมไม่เคยรู้เลย ว่าเสียงร้องนั้นคือคำขอความช่วยเหลือสุดท้าย พระรับกล่องไว้ และสั่งให้เตรียมพิธีสวดถอนวิญญาณ เพื่อตัดความยึดติดของดวงจิตที่ยังวงเวียนอยู่ ค่ำวันนั้น บ้านถูกจุดธูปเทียนไว้ครบทุกมุม บทสวดดังก้อง ในขณะที่เขานั่งหลับตามือประนมแน่น เสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นกลางใจเขา เสียงแผ่วเบาของหญิงสาว ขอบคุณที่ฟังฉัน ลมเย็นพลิ้วผ่าน แสงเทียนไหววูบ กระจกที่เคยหายไป ปรากฏขึ้นอีกครั้งกลางห้อง คราวนี้ ไม่มีเงาหญิงสาว มีเพียงภาพสะท้อนของเขาเอง ยืนอยู่ในห้องว่างเปล่า หลังพิธีเสร็จสิ้น เขานำจดหมายทั้งหมดส่งให้ทนาย เพื่อเปิดคดีใหม่ ชื่อของภรรยาผู้ตาย ถูกฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในศาล แม้ไม่มีใครถูกลงโทษในโลกนี้ แต่ความจริงได้ถูกบันทึก เสียงเงียบๆที่เคยถูกเพิกเฉย ได้กลายเป็นคำตัดสินสุดท้ายในใจของคนที่ยังมีชีวิต และบ้านหลังนั้น ก็เงียบลงในที่สุด ไม่ใช่เพราะไม่มีวิญญาณ แต่เพราะเสียงหนึ่ง ได้รับการรับฟังแล้วอย่างแท้จริง หากคุณต้องการฉบับย่อของเรื่องสำหรับเล่าใน YouTube หรือเขียนสคริปต์บรรยายต่อได้เลยนะครับ แค่บอกฉัน หลายเดือนผ่านไป ชายคนนั้นยังคงอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิม แต่บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีเงาลึกลับในกระจก ไม่มีความรู้สึกหนักอึ้งในอากาศยามค่ำคืน เขาเริ่มปลูกต้นไม้รอบบ้าน ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม เหมือนต้องการเปลี่ยนสถานที่แห่งความตาย ให้กลายเป็นที่เริ่มต้นใหม่ของชีวิต บางคืนเขาจะจุดเทียนดวงเล็ก วางไว้หน้ากระจกบานเดิม ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพื่อระลึกถึงเสียงหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเฝ้ารอให้มีคนฟัง เรื่องราวทั้งหมดนี้ เขาเขียนเป็นบันทึก เก็บใส่กล่องไม้ใบเดิม แล้วฝังไว้ใต้ต้นไม้ที่เขาปลูกขึ้นหน้าบ้าน เขาบอกตัวเองเสมอ ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่มันคือสัญญาณ ว่ามีบางสิ่งต้องได้รับความยุติธรรม บ้านที่เคยเต็มไปด้วยคำสาปกลายเป็นที่ที่เงียบสงบ และเงานั้น ไม่เคยกลับมาอีกเลย เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า ความจริงและความยุติธรรม ไม่ว่าจะถูกซ่อนหรือกลบฝังไว้นานแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันก็จะปรากฏออกมา แม้ในวันที่มืดมนที่สุด ยังมีแสงเล็กๆของความหวัง ที่รอให้ใครสักคนเปิดใจรับฟัง อย่าปล่อยให้ความกลัวและความโลภมาทำลายชีวิตและจิตใจของเรา เพราะบางครั้ง เสียงเงียบๆที่เราไม่เคยได้ยิน อาจเป็นเสียงของคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด และเมื่อถึงเวลานั้น อย่าลังเลที่จะยืนหยัด เพื่อตามหาความจริง และคืนความสงบสุขให้กับทุกชีวิตที่ถูกทำร้าย นี่คือบทเรียนจากบ้านหลังนั้น ที่เคยถูกสาปและโดดเดี่ยว แต่สุดท้าย ก็ได้พบกับการปลดปล่อยที่แท้จริง ขอบคุณที่ติดตามฟังเรื่องราวนี้ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนไม่ยอมแพ้ กับความจริงที่ซ่อนอยู่รอบตัวเรา ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ นอกจากนี้ ถ้าคุณอยากฟังเรื่องเล่าสุดระทึกขวัญ หรือเรื่องจริงจากชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความลับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาเติมเต็มความตื่นเต้นในทุกๆ สัปดาห์ และหากคุณมีเรื่องราวน่าสนใจ หรือต้องการแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมอยากฟังเรื่องราวจากทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอให้ทุกคนปลอดภัย และขอให้ความจริงนำทางชีวิตของเราทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจ การสนับสนุนของคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ผมอยากเล่าเรื่องราวดีๆต่อไป ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ ช่วยกดแชร์และแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อหน้าที่จะทำให้คุณต้องลุ้นระทึกและคิดตาม ขอให้ทุกคนมีคืนที่สงบสุขและฝันดีครับ ลาก่อนครับ ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยสร้างเรื่องเล่าใหม่ๆ หรือต้องการให้แนะนำไอเดียสำหรับคลิปวิดีโอ สามารถบอกผมได้เสมอครับ ผมยินดีช่วยให้ช่องของคุณเติบโตและมีเนื้อหาที่น่าติดตามมากขึ้น ขอบคุณอีกครั้งสำหรับความไว้วางใจ แล้วพบกันใหม่ในบทเล่าเรื่องต่อไปครับ สวัสดีครับ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดผ่านไป บ้านที่เคยถูกคำสาปและเงามืดล้อมรอบ กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบและความหวัง ชายคนนั้นได้เรียนรู้ว่า แม้ความจริงจะเจ็บปวดเพียงใด แต่การเผชิญหน้าและยอมรับมัน คือหนทางเดียวที่จะนำพาความสงบกลับคืนมา เขาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น ไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความลับที่ถูกซ่อนทำลายจิตใจ และพร้อมเปิดใจรับฟังเสียงของผู้อื่นเสมอ บ้านหลังนั้นกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าทุกชีวิตล้วนมีค่า และความยุติธรรม จะไม่ถูกลืมไปตามกาลเวลา เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ความทรงจำและบทเรียนที่ได้รับ จะอยู่กับเขาตลอดไป เป็นสิ่งที่ไม่มีวันเลือนหาย